ครับสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับช่องมารวย Channel นะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยกับ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งเป็น เหรียญหายากนะครับติดลำดับต้นๆนะครับเราก็ยังมี ราคาประเมินที่ค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับ เหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับซึ่งอยากจะมาแนะนำข้อมูลนะครับในส่วนนี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญ ที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับว่าเหรียญไหนนะครับที่ควรสะสมเหรียญไหนที่ควร เก็บไว้เพื่อ บางคนก็อาจจะเก็บสะสมนะครับเพื่อที่การ เชิงพาณิชย์นะครับหรือว่าจะการเก็บไว้เรียกราคาอีกทีหนึ่งก็ไม่ว่ากันนะครับเรา ขึ้นอยู่กับ จุดมุ่งหมายของใครแต่ละคนนะครับว่าไม่เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของเหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่นให้กับช่องของเรานะครับนั่นก็คือ ช่องมารวย Channel นะครับเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจนะครับในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ มาฝากพี่ๆน้องๆและรับชมกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มมาที่เหรียญแรกนะครับเป็น เหรียญสิบบาทนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ดนะครับซึ่ง เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ หายากติดลำดับต้นๆนะครับซึ่งมีราคาประเมิน อยู่ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับประเมินเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับ โลหะสองสีครับสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้ากรัมด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายของเหรียญนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนครับก็จะมีตัวอักษรเบลครับซึ่ง มีความหมายบอกว่าสิบนะครับซึ่งอักษรเบลดังกล่าวนี้นะครับจัดทำขึ้นมา ก็เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับแก่ผู้พิการทางสายตานะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้ง เลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับโดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับด้านขวาของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ปีเป็นปีพศที่ผลิตนะครับ ซึ่งเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ เก้าแสน นะครับ แปดหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่ง เป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยครับ นั่นก็ คือเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญที่หายากลำดับ ต้นๆนะครับ ลำดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ นับจากปี สามสาม แล้วก็ปี สามเอ็ด นะครับ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แห่งนี้นะครับ ซึ่ง เหรียญนี้นะครับ มีราคาประเมินที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ สองพัน บาทนะครับ สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ก็ต้อง ดูที่สภาพของเหรียญนะครับ หรือว่า ขึ้นอยู่กับ บุคคลสองคนนะครับ จะพูดคุยกันเอาเองนะครับ นั่นก็คือผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ สิบ บาทนั้นนะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง ครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ ราคาประเมินนั้นค่อนข้างจะสูงครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านนิดๆนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะสองสี สีขาวและสีทองนะครับ ราคา หน้าเหรียญนะครับ อยู่ที่ สิบ บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ด้านล่างของเหรียญนะครับ ก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่า บาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองครับสำหรับด้านขวานะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และด้านซ้ายก็จะเป็น ปีพศที่ผลิตนะครับ นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง นั่นเองนะครับสำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับ สามหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่งถือว่ามียอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะน้อยครับ นั่นก็คือเป็นเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่หายากติดลำดับนั่นเองนะครับสำหรับ ราคานะครับที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้ก็ ไม่ถือว่า ขี้ริ้วขี้เหร่ถือว่าค่อนข้างจะสูงนะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หกร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ หรือว่า ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ราคาก็จะลดหลั่นกันลงมาครับ ซึ่ง ตามสภาพของเหรียญแล้วก็อีกเรื่องนึงครับก็ตามแต่ ผู้ซื้อและผู้ขายจะพูดคุยจะตกลงราคากันเอาเองครับ ราคานั้นก็อาจจะ ถูกกว่ากันลงมาครับ ซึ่งราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นก็ ถือว่าค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะครับ ราคาก็จะ ส่วนอื่นก็อยู่ที่สภาพนะครับ การใช้งาน มากี่ปีกี่ปีนะครับ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทเหมือนกันครับ ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสามนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็ มีราคาที่สูงเหมือนกันครับ มียอดผลิตอยู่ที่หนึ่งล้านต้นๆเหมือนกันนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับเป็น เหรียญกระสาบครับ โลหะสองสี สีขาวและสีทองนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนตรงขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนั่นเองนะครับ มาดูกันที่ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับสำหรับด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรเบลนะครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ซึ่ง อักษรเบลตัวนี้นะครับ ก็จัดทำขึ้นมานะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี่นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับ หกแสนหกหมื่น หกพัน เหรียญนะครับ ซึ่งมียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มเก็บเริ่มสะสมกันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอม แล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกระสาบรุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน ของบ้านเรากันต่อไปนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นราคาประเมิน ยู เอ็น ซี ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็ นั่นก็เพราะว่าเหรียญปีพศนี้นะครับ เป็นเหรียญหายากติดลำดับ ต้นๆกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเราก็ ไม่ได้พบเจอกันบ่อยนะครับ ร้อยวันพันปีก็ค่อยได้เจอกันอีกสักเหรียญหนึ่งครับสำหรับ เรา บุคคลทั่วไปครับ ซึ่งไม่ได้ เป็นนักสะสมเหรียญนะครับ ซึ่งมีใช้อยู่สำหรับคนที่ เก็บสะสมกันนานๆ แล้วก็น่าจะมีเก็บ สะสมไว้กันค่อนข้างจะเยอะนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าหาก ข้อมูลของเหรียญนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัย มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมา เล่าสู่พี่ๆน้องๆรับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ